ครับผมและคิดว่าตอนนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอยากจะได้รับชมนะครับเยาวชนตัวน้อยๆแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกคนเลยครับ
พาทยากุล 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 เกียรติคุณอดุลเกริกไกร สถาบัน ดนตรีไทยนาฏศิลป์ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ชัยโย พาทยากุล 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 เกียรติคุณอดุลเกริกไกร สถาบัน ดนตรีไทยนาฏศิลป์ยิ่งใหญ่เกรียงไกรชัยโยชโยชโย ศิลปินแห่งชาติประกาศศักดิ์ศรีครูเตือนคนดีชาวเพชรบุรีภูมิใจ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เทิดไทย ศิลปะชาติไทยเกรียงไกรชัยโยชโยชโย พาทยากุล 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 เกียรติคุณอดุลเกริกไกร สถาบัน ดนตรีไทยนาฏศิลป์ยิ่งใหญ่เกรียงไกรชัยโย พาทยากุล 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 เกียรติคุณอดุลเกริกไกร สถาบัน ดนตรีไทยนาฏศิลป์ยิ่งใหญ่เกรียงไกรชัยโยชโยชโย วัฒนธรรมไทยภูมิใจเถิดหนาสมบัติปู่ย่าภูมิปัญญาคนไทยเรียนรู้รักษาคุณค่าเราไว้ เอกลักษณ์ชาติไทยเกรียงไกรชัยโยชโยชโย พาทยากุล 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 เกียรติคุณอดุลเกริกไกร สถาบัน ดนตรีไทยนาฏศิลป์ยิ่งใหญ่เกรียงไกรชัยโย พาทยากุล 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 เกียรติคุณอดุลเกริกไกร สถาบัน ดนตรีไทยนาฏศิลป์ยิ่งใหญ่เกรียงไกรชัยโยชโยชโย ศิลปินแห่งชาติประกาศศักดิ์ศรีครูเตือนคนดีชาวเพชรบุรีภูมิใจ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เทิดไทย ศิลปะชาติไทยเกรียงไกรชัยโยชโยชโย พาทยากุลพาทยากุลพาทยากุล เกียรติคุณอดุลเกริกไกร สถาบัน ดนตรีไทยนาฏศิลป์ยิ่งใหญ่เกรียงไกรชัยโย พาทยากุลพาทยากุลพาทยากุล เกียรติคุณอดุลเกริกไกร สถาบัน ดนตรีไทยนาฏศิลป์ยิ่งใหญ่เกรียงไกรชัยโยชโยชโย วัฒนธรรมไทยภูมิใจเถิดหนาสมบัติปู่ย่าภูมิปัญญาคนไทยเรียนรู้รักษาคุณค่าเราไว้ เอกลักษณ์ชาติไทยเกรียงไกรชัยโยชโยชโย พาทยากุลพาทยากุล พาทยากุล เกียรติคุณอดุลเกริกไกร สถาบัน ดนตรีไทยนาฏศิลป์ยิ่งใหญ่เกรียงไกรชัยโย พาทยากุลพาทยากุล พาทยากุล เกียรติคุณอดุลเกริกไกร
ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับนักแสดงของเราทุกคนค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับ
โอเคนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราให้นักแสดงตัวน้อยๆของเราไปพักสักครู่ก่อนแล้วกันนะครับผม
ไปพักก่อนเนาะแล้วเราค่อยเริ่มการแสดงชุดแรกเลย
ใช่ครับ